ฟีเจอร์ที่เราจะมาพูดคุยชื่อว่าอะไรนะครับ
Translytical นะครับ Task Mode
Translytical โอเคซึ่ง <laughs> โอ้โห ชื่อมันยาวแล้วก็ชื่อมันแปลก มันมาจากคำว่าอะไรครับเนี่ย
Transactional กับ Analytical
โอ้โห ดังนั้นเดี๋ยวผมทำการ set up นะครับ เดี๋ยวผมเลือกอันเอาขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค 7 ขอลดสัก
60 แล้วกัน
60% แล้วกันเนาะControl จิ้ม ตึง เพื่อทำการ trig ไปหาฟังก์ชัน โอเค ในตารางนี้ record ที่ 7 โอเค ตอนแรกมันเท่าไหร่นะ
35
35 ตอนนี้เป็น
0.6 ก็ 60
0.6 60%สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 9 Trick 9 Work กับ 9 Expert นะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมอยากชวนชาวช่องที่เป็นสาย Power BI นะครับ สาย Fabric นะครับ โอเค สาย Data นะครับ มาเรียนรู้รู้จักกับเทคโนโลยีนะครับ ที่อัปเดตในความสามารถของ Power BI ขึ้นมานะครับ เราสามารถทำการอัปเดตข้อมูลนะครับ กลับไปที่ Data Source ให้เปลี่ยนแปลงได้แล้วทุกคน ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมจะชวนทุกคนนะครับ มาเรียนรู้แล้วก็ให้เห็นฟีเจอร์ของการใช้งานนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว แล้วก็เดี๋ยวจะมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญของเรานะครับ อาจารย์เอกภัคพงศ์นะครับ demo แล้วก็มาทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ โอเค
สวัสดีคร
โอเคั
บ
สวัสดีครับพี่เอกครับ โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะให้พี่เอกฟีเจอร์ที่เราจะมาพูดคุยชื่อว่าอะไรนะครับ
Translytical นะครับ Task Mode
Translytical โอ เคซึ่ง <laughs> โอ้โห ชื่อมันยาวแล้วก็ชื่อมันแปลก มันมาจากคำว่าอะไรครับเนี่ย
มันเป็นการสมาร์ทนะครับสองคำเข้าด้วยกัน
สองคำ
นะครับ ก็คือ transactional กับ analytical
โอ้โห
เมื่อก่อนเนี่ยเราแยกกันชัดเจนเลยว่างาน
โอเค อืม
transactional
อืม
นะครับ workload เนี่ยที่เราเรียกว่า OLTP หรือ Online Transaction Processing เนี่ย
อืม อืม
มันก็คือการนะครับแก้ปรับปรุงข้อมูลนะครับแล้วก็สืบค้นข้อมูล
อืม อืม
นะครับไอ้การปรับปรุงข้อมูลเนี่ยแหละนะครับเป็น line transaction เนี่ยแหละนะครับอันนี้คืองาน
อืม
transactional data นะครับ
โอเค แล้วมันมาบวกกับ
ฝั่ง analytical เมื่อก่อนเราก็จะมีชื่อว่า
อืม
OLAP นะครับหรือ Online Analytical Processing
OLAP อืม อือฮึ
นะครับก็ส่วนใหญ่เรางานนี้มันจะเป็นงานวิเคราะห์ข้อมูล
อืม
นะครับเสนอรายงานออกมานะครับนำเสนอรายงานนะครับซึ่งมันสองอย่างนี้ตอนนี้เราเอามารวมอยู่ด้วยกัน
โอ้โฮ
นะครับก็คืออย่างฝั่งBI อย่างเงี้ยนะครับใน
อา
Power BI เมื่อก่อนเนี้ยเราเอาไปทำงานลักษณะที่เป็น Analytical
Analytical อืม
แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะเพิ่มไอ้เจ้าตัว Action
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็ทำให้มันเขียนกลับเข้าไปในต้นทางได้
นะ ดัง นั้นฟีเจอร์ตรงนี้สามารถทำการเอาข้อมูลใน dashboard เช่นเรามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ส่งค่าบางอย่างเพื่อไปอัปเดตแปลว่าฐานข้อมูลของผมจะถูกเปลี่ยนเลย
ครับ
นะโอเคซึ่งเดี๋ยวฟีเจอร์ตรงนี้เดี๋ยวลองคุยเรื่อง Architecture นิดนึงได้ไหมครับว่าเราจะต้องใช้ความสามารถของอะไรเข้ามาใน scenario นี้บ้างแล้วเดี๋ยวเรามาทำเป็น use case กัน
โอเค เอาแล้วตั้งแต่เรื่องของการตั้งค่าแล้วกัน
อืมครับ
นะครับ คือการตั้งค่าเนี่ยจะแยกออกเป็น 2 ฝั่งด้วยกัน
อืม
นะครับไปดูฝั่งตัว Power BI ก่อน
โอเค
ใน Power BI เองเนี่ยนะครับ option ที่จำเป็นเลยนะครับก็คือเปิดคุณสมบัติที่ชื่อว่า
ครับ
Translytical Task Flow
โอ้โฮ
นะครับตอนนี้มันจะอยู่ใน option นะฮะใน option เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์นะครับ
อืม
เป็นฟีเจอร์ตัว
Data Preview
Preview Feature
Preview Feature อืม
นะครับ scroll ลงมาล่างสุดเลยนะครับ Translytical Task Flow นะครับต้องเปิดคุณสมบัตินี้
โอเคนะเดือนที่เราใช้งานอยู่นะครับเดือน6นะครับโอเค2025นะครับเป็น Preview Feature แต่ตอนที่ทุกคนใช้งานหรือดูคลิปนี้อยู่มันอาจจะเป็น GA แล้วก็ได้นะครับโอเค
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้คือปุ่มแล้วกันนะครับ ปุ่ม
อืม
ไอ้เจ้าปุ่มของเราเนี่ย ถ้าเราไปที่ action ของปุ่ม
อา
เดี๋ยวนะ action
พี่เอกคุปครับ
ปึ๊บ นะครับ อยู่นี่นะครับ
อืม
ใน action จะมี type ใหม่เกิดขึ้น
โอเค
ชื่อว่า data function นะครับเราจะ
อา
call ไปที่ data function ได้แล้ว
ถ้าทุกคนไม่ได้เปิดฟีเจอร์นั้นไอ้คำสั่งนี้จะยังไม่มีเลยไม่มีเลยนะครับโอเคแล้วก็แต่ว่าต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมไหม <chuckles> อา
คราวนี้เราหยุดไว้ data function
ให้เห็นก่อน นะ
data function มันอยู่ที่ไหน
อืมโอเค
มันอยู่ที่ Microsoft Fabric
Microsoft Fabric
คราวนี้เนี่ยเจ้าตัว Microsoft Fabric เองเนี่ยเราต้องเซตค่าตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ตัว Admin Portal
อ๋อเซตว่าอะไรครับอืม
นะฮะ ใน Admin Portal เนี่ยต้องมาเปิดคุณสมบัติเดียวกันนะครับ ก็คือตัว Data Function นะครับ
โอเค
User Data Function
อืม
ก็คือเมื่อกี้เนี่ยในฝั่งของ Action มัน call ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องเปิด
อ๋อก็ต้องเปิดทั้งคู่ทั้งฝั่ง Client แล้วก็ฝั่ง Service บน Cloud อือฮึ
พอเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไป Workspace ของเราเนี่ยคราวนี้ พอเราสร้าง item มันก็จะมี
อ
ให้เราสืร้างตัว
ม
user data function
User Data Functions โอเค
นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้ตอนนี้ architecture ของเราเนี่ย เผอิญว่าไอ้เจ้าตัว user data function เนี่ยผมลองสร้างตัวใหม่นะครับ
ครับ อืม
user data function ตัวใหม่เลยนะฮะแต่ตัวนี้สร้างมาเล่นๆไม่ได้ใช้จริงนะครับ
อือฮึ
ตั้งชื่อมันว่า test 1แล้วกันนะฮะ
อืม อันนี้ก็อารมณ์เขียนเหมือนฟังก์ชันที่เราใช้งานใน
ใช่ครับ
programming ต่างๆเนาะอืม
ใช่ครับ มันคือการเขียนฟังก์ชันนะครับ ให้เราสามารถไป call มันได้ นะครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยที่เขาเปิดโอกาสให้ใช้เป็นภาษาเดียวเลยคือภาษา Python
อืม
นะครับ คือในนี้มี drop down list แต่ drop down list ยังไม่ทำงาน
โอเค
นะครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้ยังใช้ได้แค่ Python
ครับ
นะครับ
อืม
เขาจะมีฟังก์ชันตัวอย่างมา hello world ประมาณนั้นนะฮะตัดทิ้งไปเลย
อืม
เราไปที่ edit นะครับ
โอเค
ใน edit เนี่ยมันจะมี sample อยู่
อืม
จะเห็นว่าปลายทางเนี่ย
อื
storage ของบน
ม
Fabric มันมีหลายชนิดมากเลย
อืม
นะฮะ warehouse lakehouse SQL database SQL database นี่เป็น storage ใหม่
อืม
นะครับ ยังเป็น preview อยู่
โอเค
คือ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้จาก Microsoft Fabric ไปดูกันแถวๆนี้ได้นะครับเป็นภาคขยายความ
ครับ
เพิ่มเติมนะครับที่อาจารย์เอกภคพงศ์เคยบันทึกไว้นะครับอืม
คราวนี้เนี่ย warehouse มันทำไมฮะ query ได้อย่างเดียว
อืม
เราลองแล้วเราพยายามจะ insert มันแล้ว ปรากฏว่าสุดท้ายทำไม่ได้
อื้อฮือ โอเค
นะครับ มันบอกว่าไม่สนับสนุน cursor
โอเค
นะครับ Lakehouse ก็เหมือนกันนะครับ แต่ฝั่ง SQL Server เราเห็นว่า ตัวอย่างของมันมีการเขียนกลับเข้าไปได้
อืม อา ดังนั้นเดี๋ยวarchitecture ตรงนี้ผมว่าเป็น item หนึ่งที่สำคัญมากนะครับโอเคตอนนี้ฉากหลังก็คือเราจะเก็บข้อมูลใน SQL Server หรือว่า SQL Server นะครับแล้วก็เราจะไปทำ storage เป็น Lakehouse เราจะทำ shortcut ไปหา SQL Server กันนะ
ตอนนี้เรามาดูฟังก์ชันที่เราเขียนไว้เสร็จแล้วดีกว่า
อืมครับ
นะครับ อันนี้เป็นภาษา Python นะฮะ
อืม
แล้วก็เรามีการเชื่อมต่อไปยัง SQL DB เรียบร้อย
อืม
นะครับ การ connection เนี่ยเราต้องสร้างไอ้เจ้าตัว alias ขึ้นมาก่อนใน manage connection ตรงนี้ เขาจะมี step เลยครับว่าต้องทำยังไง
อืม อืม
อันนี้มาเอามาจาก demo เขาเลย
อืม
แต่ว่า demo ของเขาเป็นคำสั่ง insert เรามาเปลี่ยนเป็นคำสั่ง
อืม
update เฉยๆ
อ๋อก็คือเป้าหมายเราอยากจะทำการยกตัวอย่างของว่าถ้าสมมุติเรามีการอัปเดตข้อมูลหรือส่งพารามิเตอร์บางอย่างเข้ามาแล้วก็ฐานข้อมูล SQL ต้องอัปเดต เนาะโอเคแล้วก็ทำการเขียนในประโยคอัปเดตนะครับ
อยู่นี่ครับคำสั่ง
อืม อัปเดตอ๋อมี dim promotion อันนี้เป็นข้อมูลเรื่อง
ใช่เราเตรียมไว้เป็นdimension ที่ชื่อว่า promotion
อืม
นะครับ เป็น dimension table
โอเค
คราวนี้ เราจะมีการรับ parameter เข้ามา2ที่นะครับเนี่ยตำแหน่งที่มันมี
อืม
question mark ตัวนี้มันคือ parameter
อืม
เราก็ไปดูที่หัวฟังก์ชันนะครับนี่คือหัวฟังก์ชันของเรา
โอเค
ไอ้ส่วนนี้ช่างมันมันเป็นส่วนของ connection
ครับ
มันมาอยู่แล้วตาม template
ครับ
นะครับตัว parameter ของเราคือตัวนี้
อ๋อก็คือของอาจารย์ภคพงศ์ส่ง2 พารามิเตอร์นะครับ1ก็คือ promotion key และ2เปอร์เซ็นต์ new percent ว่าโอเค promotion key ที่1ฉันจะอัปเดตไปเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะหรือว่าจะส่ง key ไหนแล้วก็อัปเดตอะไรนะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่อันนี้ออกแบบไว้ให้ทุกคนดูว่ามี2ค่าอันนึงเป็นตัวเลขอันนึงเป็นทศนิยมนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็เราต้องมาประกาศตัวนี้นะครับสลับที่กันเพราะว่าเราเอา product key ขึ้นก่อนแล้วก็ new percent ขึ้นก่อนแต่อันเนี้ยเราจะเอา
อืม
new percent แล้ว product key promotion key
โอเค ซึ่งไอตัวด้านล่างนี่จะเป็นตัวที่ส่งไปยัง question mark ตามลำดับ
ตามลำดับ
อืมโอเค
ใช่ครับแล้วมันจะประกาศตรง cursor ตรงนี้เห็นไหมฮะรับ
ครับ
data จากตรงนี้
อืมโอเค
ประมาณนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆนี่คือฟังก์ชัน
นี่คือสร้างฟังก์ชันแล้วชื่อว่า update promotion เปอร์เซ็นต์นะครับอืม
ครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับในฝั่ง
แล้วต้องทำยังไงให้มัน Data Model มันรู้จักครับ
ตอนนี้นะครับเรา publish นะครับพอสร้างเสร็จเรา publish
อ๋อก็ต้อง publish โอเคด้วยนะครับอืม
นะครับ พอ publish เสร็จเรียบร้อยเนี่ยคราวนี้เรามาสร้าง Power BI นะครับเราละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับว่าตอนนี้เราเกาะไปที่
อืม
Semantic Model
โอเค
พอเกาะไปที่ Semantic Model เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เอาของวาง
โอเค อาจารย์ภคพงศ์ขอย้อนนิดหนึ่งถ้าสมมติว่าไป
ครับ
connect semantic model ที่ป้าย home เมื่อกี้ของอาจารย์ภคพงศ์ใช้คำสั่งอะไรนะครับ
นะครับในส่วนของ get data เนี่ยจะมี one lake catalog อยู่
อืมอ๋อตรงนี้จะมี
เราต้องเลือกเป็น semantic model นะครับ Power BI semantic model
อ๋อซึ่งเป็น data model ที่อยู่บน cloud ใน Fabric อีกทีหนึ่งนะครับอืม
ครับ มันเป็นอันนี้เป็น semantic model ที่อยู่ใน Lake House
Lakehouse อืม
นะครับ เราสร้างเป็น shortcut เนาะ นะต้องไล่ตัวนี้เนาะหน่อยนึง
โอ้โฮ
นะครับ เรา
ดังนั้น
ไล่ไหม
ก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งได้โอเคเอาตั้งแต่ Database เลยก็ได้ครับ
โอเค Database ของเรานะครับ
ได้ไหม Database SQL ใช่ไหมครับ
สมมุติเราอยู่ใน Workspace ของเราเนี่ย
อืม
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ provision ตัว Database โดยการ new item แบบนี้ แล้วเราก็เลือกเป็นตัวโทษทีตัวนี้นะครับ
Azure
ตัวนี้นะครับ SQL Database
ไม่ใช่อ๋อ SQL Database อืม
นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับมันได้ตัวนี้ออกมา
ครับ อา อันนี้ของอาจารย์ภัคพงศ์เรา ทำไว้เป็นตัวอย่างสัก1อันเนาะซึ่งอันนี้ทำการดึงข้อมูล สร้าง ข้อมูลมาโอเคในนี้มีหลายตารางไหม
ข้างในมีตารางอยู่ตารางเดียวคือ
โอเคเป็นตัวอย่างนะแต่นั้นเดี๋ยวทุกคนเห็นเดี๋ยวดูตัวเลขนะที่เราเดี๋ยวเราจะทำการ
dim promotion
set up กันเนาะโอเคเรามี dim promotion key ในคอลัมน์แรกนะครับที่เป็นตัวเลข1 2 3 4 5 6ตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็เราจะมีอีกคอลัมน์หนึ่งที่เดี๋ยวเราจะลองอัปเดตให้ดูนะครับ
ก็คือ discount percent
อย่าง เช่นตัว discount percent นะครับตอนนี้มี 0% 2% 5% 10% อ่ะดูตัวเลขตรงนี้ไว้เนาะเดี๋ยวเราจะเทียบก่อนและหลังว่ามันสามารถอัปเดตได้จริงๆนะครับ
คราวนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวSQL Database เนี่ยมันไม่มี
อืม
semantic model มันจำเป็นมากนะครับเพราะว่าฝั่ง Power BI มันต้องเกาะตัว
อืม ใน งาน
semantic model
ต้องเกาะอา
คราวนี้เนี่ยเราก็เลยต้องสร้าง Lakehouse
อืม
นะครับ และในฝั่ง Lakehouse เนี่ย เราก็ไปที่ Table นะครับสร้าง shortcut
อืม
พอเราสร้าง shortcut เลยเราก็เอา shortcut เนี่ยลิงก์ไปที่เจ้าตัว
Table
SQL
SQL อืม
database
อืม
นะครับ table ใน SQL database
ความหมายของ
มันจะ
Link Table นี่มันคือ import ไหมหรือว่ามันแค่มันก็ แยกส่วนกัน
คือมันสร้างเป็นลิงก์
เป็นตัว link ดังนั้น
นะครับ มันสร้างเป็นลิงก์เนี่ยไปหยิบ Data แต่อันนี้จริงๆคือหยิบมาแล้ว
อืม
ถามว่าทำไมถึงหยิบมาเราดูเนื้อไฟล์ปรากฏว่ามีไฟล์ Parquet โผล่อยู่
อ๋อ
นะครับ
โอเคอันนี้ฉากหลัง <chuckles> ฉากหลังสุดๆโอเคได้เลย <chuckles>
อ่าฮะ โอเคอันเนี้ยเขาเรียก Delta Table
โอ้โฮศัพท์เทคนิคมาแล้วครับเดี๋ยวก่อนโอเค
นะครับเขาเรียก Delta Table ประมาณนี้คือเราต้องการตัวนี้ครับ
<chuckles>
Semantic Model
อาโอเค
และ Semantic Model เนี่ยมันจะอัปเดตอัตโนมัตินะครับถ้าเราดูใน Workspace
อืม
นะครับ เราดูผ่าน Lineage View ก็ได้
อืม
อันนี้คือ Lineage View
ดูที่มาที่ไปของข้อมูล
พอใน Lineage View เนี่ยมันจะมีตัว Semantic Model 2 ตัวเห็นไหม
อืมอันนี้
ตัวนี้คือตัวที่เราสร้าง
เพื่อให้ Power BI มาเกาะที่ตัวนี้ถูกไหม
ใช่ครับ คราวนี้ดู Setting นิดหนึ่ง
อืม
ใน Setting เนี่ยจะเห็นว่าการ refresh ของมันอ่ะ มันถูกเซตเป็นทำไมฮะ Automatic Update
โอ้โฮแปลว่า real time
ใช่ครับ
อืม
มันถ้ามี Data เปลี่ยนแปลงในเจ้าตัว Lake Table
อืม
นะครับ Semantic Model ก็เปลี่ยนแปลงตามทันทีเลย
โอเคอันนี้คือความเจ๋งของคนที่ใช้งาน Fabric นะครับว่าเราอยากได้ข้อมูลที่แบบใกล้ที่สุดใกล้ real time ที่สุดเพื่อใช้ในการตัดสินใจเพื่อในการวิเคราะห์แล้วก็เห็นผลลัพธ์อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับอืม
จากนั้นเนี่ย พอได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาที่ฝั่งนี้
อืม
นะครับ
อา
ในฝั่งนี้เนี่ยจุดสำคัญที่สุดเลยคือตัว button ตัว
ตัว action ของ
action
ซึ่งเราต้องสร้าง
ที่อยู่ใน button
button เข้ามาด้วยการ insert button แล้วก็ set action เนาะ
ใช่ครับ คือเรา
อืม
insert ตัวนี้แล้วก็เลือก button ตัวนี้
โอเค
อันนี้คือที่ใส่มาเรียบร้อยแล้ว
อา
ใน action เนี่ยมันจะมี type เป็น data function
โอเค
ครับ
ซึ่งถ้าเรา connect แต่แปลว่ามันต้องทำแบบโอ้โฮหนึ่งก็คือต้องไป connect Power BI Semantic Model ข้างบนที่มีฟังก์ชันโดยใช้ <laughs> Python เก็บใน SQL อะไรอย่างงี้ด้วย ยาวๆ
มันไอตัว Python แยกต่างหากเลย
อาโอเคเนาะแต่ว่าฉากหลังโอเคก็คือเป็น Python แล้วก็อันนี้ก็จะมี parameter มันจะเห็นอันนี้2 parameter ใช่ไหมของเมื่อกี้ของพี่เอกมีส่ง promotion key อ๋อมันจะมาโชว์ตรงนี้
เดี๋ยวอันนี้ให้อาจารย์เวชซึ่งเชี่ยวชาญ
กับ โอ้ย
Power BI
อาว่าได้เมื่อกี้ก็อันนี้ช่วยกันเนาะอันนี้เราใช้เวลาในการเตรียมเคสเยอะมากนะครับชอบกดไลก์ใช่กดแชร์ <laughs> โอเค
ต้องกลับไปที่ Semantic Model ที่อยู่บน
อาได้ๆเดี๋ยวขอไปดูบน Cloud นิดหนึ่งอืม
ข้างบนก่อน นะครับอันนี้นะฮะมันคือตัวนี้
ในตัว Semantics Model อันนี้ผมก็เลยไปสร้างไว้2อันครับหนึ่งก็คือผมไปสร้างสิ่งที่เรียกว่า new parameter เนาะโอเคอันนึงเป็นเลขอันนึงเป็น field นะครับแล้วก็ใส่เป็น parameter เข้ามาแล้วก็เป็น measure นะครับผมสร้างไว้2ตัวชื่อว่า percent discount กับ pro key ย่อมาจาก promotion key แหละนะแต่ว่าอันนี้ผมเขียนไม่เหมือนกันผมก็สร้างปุ๊บโอ้โหอันนี้แบบง่ายมากเลยทุกคนมันก็จะเห็นเอ๊ะมันมีสัญลักษณ์ไอ้รูปทะเลนี้คือ
เป็น lake ครับ
มัน lake ส่วนนี้อันที่ผมสร้างเป็น import
ไม่
โอเคดังนั้นก็จะมีโปรโมชั่นนะครับมี2ส่วนนะครับที่เราจะลิงก์กันนะซึ่งผมก็มาใช้ Power BI นะผมทำการ refresh เขานิดนึงเนาะ refresh นะครับข้อมูลมันก็จะถูก ดึงข้อมูลมาเนาะแล้วก็ผมก็จะเห็น field ที่ผมสร้างไว้เนาะอันนี้ผมมาทำการเอาเจ้าตัว percent discount ตรงนี้ครับโอเคมาเซตนะแล้วก็ผมใช้เป็น slicer นะเพื่อให้ user สามารถ input ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับขยับแล้วก็ตัวเลขนี้ ดังนั้นเดี๋ยวผมทำการ set up นะครับ เดี๋ยวผมเลือกอันเอาขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค7ซึ่งเดี๋ยวผมขอปรับ promotion key ไปเป็น โอเค ตอนนี้เขาลบเท่าไหร่ 35 เนาะเดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตเขาโอเค ขอลดสัก
60แล้วกัน
60%แล้วกันเนาะซึ่งถ้าผมเลือกเพื่อระบุนะครับ record 7 35 โอเค เวลาการกดตรงนี้ก็ถ้าอยากจะ run ก็ให้กด Control ครับ แล้วก็จิ้มครับ Control จิ้ม ตึงเพื่อทำการ trig ไปหาฟังก์ชัน แล้วมันเอาค่า 2 ตัวนี้ไปครับ โปรโมชั่นหมายเลข 7 ถูกลดเป็น 60%ซึ่งเขาจะส่งไป แล้วก็แสดงข้อมูลเป็นแบบนี้ โอ้โห ข้อมูลอย่างนี้แปลว่า อันนี้แปลว่าอะไรฮะ
อันนี้เราสร้างไว้เองเป็น custom นะครับ message
อันนี้เราออกข้อความเราเปลี่ยนได้ด้วย
ถ้าเรากลับไปดู เพราะในเนี้ยข้างล่างเนี่ยเราเขียนไว้อย่างนี้
อัปเดต
เออไม่ใช่ อันนี้ครับ
อัปเดต promotion key อ๋อแต่มันโอ้โหเขียนข้อความ return ได้ด้วยดังนั้นอยากสื่อสารอะไรยังไง
มันก็ return กลับไปฝั่ง Power BI
ก็สื่อสารได้โอเค
ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าตัวเลขที่เมื่อกี้เราเซตเป็น 35 ใน record ที่ 7 จะถูกอัปเดตแล้วหรือไม่นะครับโอเคในเบื้องต้นเดี๋ยวอาจารย์ภัคพงศ์ไปเปิด SQL Server นิดนึงครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมา refresh ตรงนี้กันไปดูครับโอเคในตารางนี้ record ที่ 7 โอเคตอนแรกมันเท่าไหร่นะ
35
35 ตอนนี้เป็น
0.6 ก็ 60
0.6 60% ดังนั้นข้อมูลได้ถูกทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วโอ้โหใครจะไปคิดว่า Power BI อัปเดตกลับที่ Data Source ได้ทุกคนเนาะอันนี้เล่า background ไว้นิดนึงครับคือพอดีไปเห็น research ของต่างประเทศเนาะเฮ้ยฟีเจอร์นี้มันเจ๋งว่ะเฮ้ยก็เลยโยนไปให้อาจารย์วัคพงศ์นะครับผู้สอน <laughs> Microsoft Fabric ของเราไป
<chuckles>
challenge หน่อยว่าทำโจทย์ข้อนี้ให้ผมหน่อยแล้วผมจะทำคลิปนะครับโอเคก็อันนี้แบบโอ้โหผมว่าที่แรกที่เดียวนะที่จะมา demo ให้ดูแบบเจ๋งๆนะครับอ่ะดังนั้นโฆษณาเล็กน้อยแล้วกันนะครับโอเคที่ 9expert เรามีคอร์ส Fabric นะครับแล้วก็คอร์ส Power BI มีตั้งโอ้โหเป็นแพ็คเลยครับโอเคพี่เอกมาคุยต่อผมถามว่า use case เนี้ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างในธุรกิจ
ก็บางทีเขา
อืม
มองว่าบางทีการเปลี่ยนตัวเลขบางอย่างแล้วแสดงผลเลยผู้บริหารถามอย่างเงี้ย
อืม อา
นะครับแล้วก็บอกเอ๊ะถ้าเกิดว่าตัวเลขมันเป็นอย่างนั้นอย่างงี้แต่มันอาจจะเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนแบบลักษณะเป็น transactional data แบบจ๋า
อืม อืม
ทำกันทีแล้วมีการคุม เรื่องของ การควบคุมความถูกต้องนะครับของ transaction อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
อืม
อาจจะมีการเปลี่ยนอย่างพวก master data บางอย่างอย่างฝั่ง dimension อย่างเงี้ย
อืม อืม
พอเปลี่ยนแล้วเอ๊ะตัวเลขเขาอยากดูไงผู้บริหารอยากดูแล้วก็เปลี่ยนเลย
โอเคซึ่งถ้าเปลี่ยนตรงเนี้ยมันก็จะไปกระทบกับส่วนอื่นๆที่อาจจะลิงก์ก็อาจจะเห็นข้อมูลแบบ
อะฮะ
real time กันไป
อา ก็ใช่แต่ว่าคราวนี้เนี่ยบางทีเราเมื่อกี้อย่างที่เราเปลี่ยนอะ Database มันคือ Data Warehouse
อืม
มันเป็น Data Warehouse มันสนับสนุนงานลักษณะของ Analytics อยู่แล้ว
อืม
อือฮึแต่เราอาจจะไม่ได้ไปเปลี่ยนที่ Transactional Data ที่เป็นต้นทางเลยจริงๆ
อืมอืมอืม
อือฮึ ก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับสมมุติว่าถ้า Data มันเกิดเปลี่ยนไปแล้วเกิดผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยดึงมาสร้าง
อืม
Data Warehouse ใหม่ก็ได้
โอเคงั้นก็ขอบคุณอาจารย์ภัคพงศ์มากๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำงานด้านสาย
ครับ
Data นะครับโอเคใครที่ใช้งานด้าน Data อยู่นะครับก็มาเรียนรู้กันได้ในช่อง 9expert training นะครับหรือจะมาเรียนแบบคลาสตัวเป็นๆนะครับอาจารย์ภัคพงศ์ก็สอนในกลุ่ม SQL Fabric Power BI นะครับก็มาเรียนรู้กันได้นะครับโอเค
ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็อย่าหยุดเรียนรู้ครับ
ครับ อย่าหยุดเรียนรู้ครับ